นี่นะคะป้าแป๋วจะทำหอมดอง หอมดองใส่ผักกาดด้วยค่ะ นี่เราจะมาดอง ทำผักดองนะคะทำส้มผัก หมู หนังนะคะ กระเทียม เกลือ ข้าวเหนียว ผงชูรสนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ ก็คั้นมานะคะจน หมูเราเหนียวเห็นไหมคะ ขนาดนี้เลย เหนียวหนึบเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาเก็บพริกไปกินกับแหนมกับป้าแป๋ว นี่สดๆจากสวนขอบอกเลยว่าเผ็ดมาก อิตาลากิมา นี่ สี่ลูกเอาอยู่ค่ะ โหระพาก็กำลังงามเลยค่ะ ดู เดี๋ยวจะต้องหาเมนูกินกับโหระพากันแล้ว ดูมะระ มะระขี้นกป้าแป๋วดู ดกอยู่นะ นี่ลูก กำลังเป็นลูก ลูกนี้กินได้แล้วค่ะเนี่ย ลูกนี้กินได้แล้วเนี่ย กำลังกินเลยขนาดนี้ ดูดอก ดอกเยอะเลย สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ป้าแป๋วก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ไปให้ทหารที่อยู่ตามชายแดนนะคะ ทางชายแดนที่มีการรบกันอยู่ตอนนี้เนาะ แล้วก็พี่น้องตามชายแดนต่างๆ ในจังหวัดต่างๆ ที่กำลังเจอภัยกันอยู่ตอนนี้ค่ะ ป้าแป๋วขอส่งกำลังใจที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ หมดทั้งใจค่ะ ยกให้ไปเลยส่งไปให้หมดเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ สงครามนะคะ การสู้รบ เป็นการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องแก้ไขกันต่อไปค่ะ แล้วก็ระวังตัวกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ทางบ้านป้าแป๋วนะคะ ก็อยู่ติดชายแดนค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอขุนหาญนะ ตอนนี้พี่น้องเรานะคะ ตามชายแดนเนาะ ก็เดือดร้อนกันนะคะ ก็ป้าแป๋วดูข่าวแล้วบอกตรงๆเลยบอก หืม เศร้า ไม่คิดเลยนะคะ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตนะคะ ก็จะหกสิบปีแล้วนะคะ หกสิบปีแล้ว ได้มาเจอเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะเจอ เห็นนักเรียนนะคะ เด็กอนุบาลวิ่งหนีนะคะ ลูกปืน โอ้โห ป้าแป๋วดูข่าวแบบเศร้า ไม่รู้จะเศร้ายังไง ส่งกำลังใจไปเต็มๆเลยค่ะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากส่งกำลังใจ เขตบ้านป้าแป๋วก็เป็นเขตสีแดงอยู่นะคะ เป็น เป็นเขตสีแดง ป้าแป๋วก็เป็นห่วงทางบ้านอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ มันเกิดขึ้นมาแล้ว เรา ก็ต้องส่งกำลังใจนะคะ ไปให้ทหารไทยเรานะคะ ให้แนวหน้าของเรานะคะ สู้สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ พูดแล้ว ก็ น้ำตาจะไหล เนาะ สงสารจังเลยค่ะ สงสารคนแก่ดูข่าวแล้วคือแบบ ไม่อยากจะดูเลยอ่ะ แต่ก็ต้องดูค่ะ เพราะเราจะต้องให้กำลังใจนะคะ ค่ะ ป้าแป๋วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจ ส่งพลังของพวกเราเองนี่นะคะ ไปให้ทหารหาญนะคะ แล้วก็พี่น้องตามชายแดนที่กำลังเกิดเหตุอยู่ตอนนี้นะคะ ส่งพลังใจนะคะ ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนได้รับความปลอดภัยนะคะ และป้าแป๋วก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยกันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแหนมหัวกระสุนของป้าแป๋วนะคะ ไม่ใช่แหนมตุ้มนะคะ แหนมหัวกระสุน วันนี้เราจะมากินแหนมหัวกระสุนกันค่ะ เขมรหลบนะคะ หัวกระสุนของป้าแป๋วจะไปแล้วค่ะ ขำๆ ขำๆ แก้เศร้าเนาะ นี่ มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว แป๋วมีหอมแดงด้วยค่ะ ผักเราจะมีแค่นี้ค่ะ เขมรหลบนะคะ แหนมหัวกระสุนของป้าแป๋วจะไปแล้วค่ะ ขำๆ อิตาลากิมัส อืม โอ้ยพริกป้าแป๋วเผ็ดมาก อืม เกือบลืมไปค่ะ เรายังมีผักดองเนาะ มีผักดองอยู่ โอ้ย อืม อืม ป้าแป๋วมีข้าวเหนียวด้วย วันนี้เราก็มากินแหนมหัวกระสุนนะคะ เพื่อเพิ่มพลังเติมพลัง ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจไปให้ทหารทุกคนที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ แล้วส่งกำลังใจไปให้ทุกคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราก็มากินกันประมาณนี้นะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี